ทำตาม self care routine ของสาวๆ BlackPink 3 วัน ได้มาแล้วค่ะทุกคนที่มาร์กหน้าที่พี่จีซูชอบนะคะ ช่วยเรื่องลดรอยดำได้อย่างเห็นชัดเจนเลยนะคะ แต่รู้สึกผิวดีขึ้นนะเนี่ย นี่คือหน้าที่เช็ดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน Holly Holland นะคะจริงๆรู้สึกดีใจที่ได้พูดคำนี้จังเลย ยังเห่ออยู่ยังเห่ออยู่ก็คือจากที่หยุดทำคลิปไปแล้วพอเรากลับมาทำคลิปแล้วได้พูดว่า Holly Holland จริงๆเนี่ยเราก็มีความสุขมากๆเลย <laughs> วันนี้นะคะ Holland จะมาทำตาม self care routine ของสาวๆ BlackPink นะคะ สงสัยไหมว่าทำไมสาวๆ BlackPink เจนนี่ จีซู โรเซ่ ลิซ่าถึงแบบว่าผิวดีออร่ามากๆ ซึ่งฮอลแลนด์ก็ได้เห็นคลิปแล้วก็ไป research เพิ่มเติมเกี่ยวกับ self routine ของสาวๆ BlackPink นะคะ เดี๋ยวฮอลแลนด์ให้ Credit ไว้ข้างล่างเนาะ ก็เลยอยากจะมาลองทำตามนะคะ เป็นเวลา 3 วัน เราก็จะมาดูกันนะคะว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวในวันแรกฮอลแลนด์ก็จะ list ให้ดูนะคะว่าทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็จะ repeat ทำอย่างนั้นไปอีก 2 วันนะคะ นั่นแหละอ๋อฮอลแลนด์เคยทำคลิปลดน้ำหนักตามเจนนี่ BlackPink ไว้ด้วยนะคะ ไปดูกันได้นะจ๊ะ เผื่อใครอยากจะหุ่นดีเหมือนเจนนี่นะคะ อันนั้นฮอลแลนด์ก็ทำ3วัน น้ำหนักลดด้วย ใครที่อยากรู้แล้วว่า self care routine มีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ let's go หน้าสดวันแรกนะคะ มาดูกันว่าอีก 3 วันหลังจากนี้จะแบบเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง แต่ว่าที่มีปัญหาตอนนี้เลยก็คือน่าจะแบบใต้ตาที่มันแบบไม่ไหวแล้วแม่ ไม่เคยหายจริงๆ ไม่เคยหายมันเป็นภูมิแพ้อะไรที่แบบยาวนานมากใต้ตาเป็นอะไรที่รักษายากมากค่ะถ้ามันหายก็คือแบบเป็นช่วงที่แข็งแรงมากๆของชีวิตนะคะ จะบอกว่าตอนเด็กอะยิ่งกว่านี้อีก ช่วงที่ฮอลแลนด์ใช้ชีวิตอยู่คอนโดอะมันจะมีช่วงหนึ่งตอนที่ฮอลแลนด์อยู่ high school ฮอลแลนด์ต้องอยู่คอนโดใช่ป่ะแล้วแบบคอนโดในเมืองอะไรเงี้ยทุกคนเข้าใจว่าจะเจอฝุ่นเจออะไรเงี้ยใต้ตาแบบอย่างนี้ทุกคนอันนี้อาจจะคิดว่าแบบก็เยอะแล้วนะ มันเยอะได้กว่านี้อีก โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่เทคนิคแรกของสาวๆ BlackPink นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคจากพี่จีซูนะคะ จีซูเคยบอกไว้นะคะว่าจีซูมาร์กหน้า 2 ครั้งต่อวันมากสุด 3 ครั้งต่อวันเลยนะคะ ซึ่งก็ฮอลแลนด์ไม่เคยทำเลยฮอลแลนด์มาร์กหน้าแบบมากสุดก็คือ 1 ครั้งต่อวันนะคะไม่เคยมาร์กเกินนี้เลย ซึ่งเราจะลองทำกันดู ซึ่งช่วงหลังๆมานี้ฮอลแลนด์ก็ไม่ค่อยได้มาร์กหน้าเลยค่ะ เพราะแบบไม่มีเวลา ไม่ใช่ไม่มีเวลาขี้เกียจ <laughs> มาร์กที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นมาร์กตัวนี้ เป็นมาร์กที่น้องอุ้ม TTP ซื้อให้นะคะ น้องบอกว่าแบบพี่ฮอลแลนด์อันนี้ดีมากอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบจัดมาเนาะ คือปกติฮอลแลนด์จะใช้อีกรุ่นหนึ่งน่าจะมีวางอยู่แถวนี้ป่ะคือตอนที่ฮอลแลนด์ไปญี่ปุ่นอะฮอลแลนด์ซื้อมาแบบที่มันเป็นแบบระบบทิชชู่เลยอะอันนั้นเป็นสูตรสีชมพูแบบชมพูบานเย็นนะคะ ดีมาก ซึ่งน้องบอกเฮ้ยอันนี้ดีนะ ซึ่งอันนี้ดีกว่า ซึ่งความจริงการมาร์กหน้าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นแบบเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้หน้าได้พักผ่อนที่แบบดีมากๆเลย จริงๆ ทุกคนควรมาร์กหน้าทุกวัน ถ้ามีเวลา โอ้แป๊บนึงก่อนมาร์กหน้าขอทาลิปหน่อย เพราะว่าไม่รู้ทำไมมาร์กหน้าเราแบบรู้สึกปากแห้ง เหมือนพอหน้ามันชุ่มชื้นแล้วปากมันไม่ชุ่มชื้นอยู่ที่เดียว โอเค คาดผมเพิ่มความแบ๊วน่ารักไหม น้องพีช จริงๆชอบมาตรงที่ว่าแบบมันปิดตาได้ชอบใจความแบบมันปิดตาได้อะเธอแต่ว่าวันนี้จะไม่ปิดนะจ๊ะ ย้ายมานั่งบนเตียงนะคะตลกไหมทุกคนว่าห้องแต่งหน้าห้องแต่งตัวฮอลแลนด์ไม่มีเก้าอี้มีเก้าอี้แต่ว่ามันเป็นที่วางของไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็คือเราเอาของมาบนเก้าอี้นะคะก็เลยแบบ ไม่มีที่นั่งเลยต้องมานั่งบนเตียงนะคะ <laughs> อ๋อใช่ค่ะทุกคนพี่จีซูจะใช้มาสก์แผ่นแบบนี้แล้วก็ใช้มาสก์แบบที่เป็นครีมนะคะซึ่งฮอลแลนด์รู้ด้วยว่าจีซูใช้อันไหนนะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปซื้อกันแล้วก็เดี๋ยวมามาสก์คืนนี้เลยถ้าเราเจอนะไม่รู้ว่ามันจะหมดก่อนไหมอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ของที่ BlackPink ใช้จะไม่ค่อยตกมาเหลือถึง เราๆนะคะอยากกินคุกกี้มากเลยทุกคนใช่อีกเรื่องหนึ่งที่ฮอลแลนด์พูดเป็น10ล้านรอบแต่รอบนี้เอาจริงแล้วคือฮอลแลนด์ลดน้ำหนักอยู่นะคะครั้งนี้จริงจังมากบอกเลยฮอลแลนด์แบบออกกำลังกายทุกวันเช้าเย็น เหนื่อยมากเลย <laughs> ซึ่งก็เข้าทางอยู่นะเพราะว่า BlackPink หรือว่าไอดอลท่านอื่นๆนะคะความจริงแล้วนอกจากจะ บำรุงสกินแคร์อะไรทั้งหลายแหละแล้วก็ยังมีเรื่องของการออกกำลังกายที่เข้ามาด้วยนะคะการออกกำลังกายก็สำคัญมากๆเลยนะคะ เราก็จะ tap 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 นะคะ นวดนวดเดี๋ยวฮอลแลนด์จะแต่งหน้าเตรียมออกไปข้างนอกนะคะมาก่อนแต่งหน้าเราจะดื่มน้ำสักนิดนึงนะคะซึ่งนี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่เจนนี่บอกไว้นะคะว่าเจนนี่จะดื่มน้ำเยอะมากๆเลยเพราะว่าช่วยทั้งเรื่องดีท็อกซ์ทั้งเรื่องผิวเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ อ๋อซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ care routine นะคะแต่ว่าลิซ่าจะชอบใช้ cushion มากๆเลยนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าโดยการใช้ cushion กันนะคะอันนี้เป็น cushion ของ Chicor นะคะฮอลแลนด์ได้มาแล้วแบบไม่ได้ใช้เลยมันเป็นเบอร์ฮอลแลนด์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันต้องบอกฮอลแลนด์อ่ะไม่ได้ใช้ cushion ไม่ได้ใช้ foundation มานานมากแล้วเพราะว่าฮอลแลนด์อ่ะตอนนี้ใช้ชีวิตกับกันแดด Hollxy นะคะ กันแดด Hollxy เป็นแบรนด์ของฮอลแลนด์เองนะคะซึ่งอย่างที่ฮอลแลนด์บอกตลอดว่าแบบฮอลแลนด์ทำผลิตภัณฑ์ออกมาคือเราทำแบบใช้เองต้องเป็นของที่เราแบบทำมาเพื่อทดแทนสิ่งที่เราใช้เองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเรื่องคุณภาพแบบไม่ต้องห่วงเลยเพราะเราทำออกมาเพื่อใช้เองจริงๆอะก็พอทาแล้วอะช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีมากแล้วก็คือเครื่องสำอางติดทนมากขึ้นเยอะเลยนะคะก็เลยแบบใช้มาตลอดเลยพอเราใช้เราก็ไม่ต้องใช้แบบรองพื้นหรืออะไรเลยเพราะว่าแบบมัน happy มากๆแล้วก็คอนซีลเลอร์อีกนิดนึงก็คือ happy มากๆแล้วแต่ว่านี้จะมาใช้ cushion กันนะคะ โอเค โอ้โอ้ glow มากชอบอยู่นะ ว้าว <laughs> โซ curl ผมดีไหมทุกคน ไม่ดีขี้เกียจ <laughs> อ่ะแต่งหน้าเสร็จดื่มน้ำค่ะ วันนี้จริงๆฮอลแลนด์ไม่มี plan ไปไหนค่ะ plan คือแค่ไปซื้อที่มาร์กหน้าของจีซูเลยค่ะจริงๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าห้างไปเพื่อซื้อมาสก์ของจีซูแค่นั้นเลยค่ะก็ ป่ะเดี๋ยวเราไปกันเลย ค่ะ
Medium size คุณ Holly นะคะ ขอบคุณค่ะ
Care routine อันนี้เป็นของเจนนี่นะคะ เจนนี่จะชอบดื่มน้ำดีท็อกตอนเช้ามากๆเลย เราก็เลยมาเอา detox juice ของ Boost นะคะ อันนี้ฮอลแลนด์สั่งเป็น Vita C Detox Juice นั่นแหละ ในนี้ก็จะมีส้ม มีแครอท มีแอปเปิล มี ginger ประมาณนี้แหละฮอลแลนด์ชอบกิน Boost มากนะฮอลแลนด์ว่าเขาทำอร่อย แต่ว่าแบบคนต่อเยอะมาก ไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีคนก็เลยสู้นะคะ รสชาติเหมือนน้ำผลไม้ที่คุณพ่อจะไม่กินตอนเช้า <laughs> จริงๆมันจะเป็นรสชาตินี้เลยที่แบบคุณพ่อปั่นให้กินตอนเช้าอะไรเงี้ย ต่อไปปั่นกินที่บ้าน <laughs> อร่อย มัน fresh มากเลยทุกคน
เนื้อจะเป็นประมาณนี้
ค่ะได้มาแล้วค่ะทุกคนที่มาร์กหน้าที่พี่จีซูชอบนะคะ นี่แหละเรามาแค่นี้เลยแล้วเดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้ว <laughs> อ๋อเดี๋ยวฮอลแลนด์ไปซื้อของแป๊บหนึ่งไปด้วยกันไหม ทุกคนฮอลแลนด์กำลังพยายามหาน้ำมะเขือเทศแบบ low sodium แบบอันใหญ่แต่มันไม่มี งั้นจะเอานี้ไป เอาแบบนี้ไปฮอลแลนด์ว่ามันอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ คือไม่แน่ใจว่ารสชาติต่างกันไหมระหว่างอันปกติกับอัน low sodium แต่ว่ารู้ว่าเคยกินอันปกติแล้วรู้สึกว่าไม่อร่อยเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนคุณพ่อฮอลแลนด์ซื้อแบบ low sodium มาแล้วฮอลแลนด์แบบเฮ้ยอร่อยอร่อยจนแบบกินหมดไปหลายกล่องมากเลยแบบกลับมาซื้อใหม่นะคะเพราะแบบอร่อยมากก็เลยไม่แน่ใจว่ารสชาติมันต่างกันไหมหรือแค่ว่ารสชาติมันเปลี่ยนไปจากเดิม โอเคค่ะทุกคนตอนนี้คือแบบ5 ทุ่มแล้ว oh my god เมื่อกี้ ยัง4 ทุ่มอยู่เลยเดี๋ยวเราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลย เพราะเราจะนอนเร็วนะคะ ต้องนอนให้ได้ก่อนเที่ยงคืน นั่นก็คือเร็วที่สุดของเราแล้วพรุ่งนี้จะนอน4 ทุ่ม เพราะว่าโรเซ่พูดไว้หลายรอบมากๆเลยว่าวิธีที่ดีที่สุดคือการนอนเร็วนะคะ beauty sleep นะคะ นอนให้ครบแบบ 10 ชั่วโมง โรเซ่จะพูดบ่อยๆว่าเมื่อไหร่ที่ได้นอนน้อยเนี่ยผิวจะเริ่มแบบแห้งอะไรอย่างนี้ ตอนนอนเร็วแล้วผิวจะแบบดีขึ้นมากๆเลย ฉะนั้นเราต้องรีบนอนเร็วนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบพูดรีบไปรีบไปนอน <laughs> โอเคก็คือเดี๋ยวเราจะมาจะขัดผิวก่อนนอนนะคะ เพราะนั่นคือเทคนิคของเจนนี่นะคะ เพราะเจนนี่ชอบขัดผิวด้วยเกลือสปานะคะ เราก็จะมาขัดผิวแต่ว่าอยากบอกว่าการขัดผิวเนี่ยไม่ควรขัดทุกวัน ควรจะแค่2 อาทิตย์ครั้งนะคะ ปกติฮอลแลนด์จะขัดผิวหลังจากที่ ถูสบู่เสร็จนะคะ จะทำใน อาบน้ำนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะสครับแขนให้ดูเป็นพิธีแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวไป สครับต่อในที่อาบน้ำฮอลแลนด์ใช้สครับของ Gory นะคะ ก็คือความเอาน้ำใส่เล็กน้อย ขัดแขนเดียวด้วยนะทุกคน อีกแขนหนึ่งเดี๋ยวไปขัดในที่อาบน้ำ <laughs> ขัดให้ดูแขนหนึ่งเป็นพิธี ความขัดเป็นพิธีเนาะยูทูบเบอร์แหละฮอลแลนด์จะขัดไป โดยที่แบบจะเน้นตรงข้อศอกอะไรอย่างนี้นะคะ พวกข้อศอกเข่าอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะ แล้วก็ล้างออก สครับแล้วผิวลื่นชอบ และที่สำคัญที่สุดของสาวๆทั้ง 4 ท่านเลยนะคะ ก็คือการ ทำความสะอาดใบหน้านะคะ ให้หมดจดใช้เวลาในการ clean หน้าให้แบบมั่นใจว่าสะอาดที่สุด แล้วฮอลแลนด์ก็แนะนำจริง ๆ ด้วย เพราะว่าต่อให้แบบว่าเราจะอัดสกินแคร์เข้าไปแค่ไหน แต่ถ้าเกิดผิวเรายังแบบสกปรกอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ช่วยนะคะ ฉะนั้นทำความสะอาดหน้าให้ดีนะคะฮอลแลนด์ใช้ cleansing balm ก่อนนะคะ <laughs> ฮอลแลนด์จะใช้ cleansing water ด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะสบู่สาหร่ายสีรุ้ง Hoxsey ของเรานั่นเองนะคะฟุ้งๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เพราะว่า out of stock เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปลายเดือนมาแล้วนะคะ ซึ่งก็คือลงคลิปนี้ก็น่าจะมาแล้วสั่งซื้อได้เลยค่ะทุกคน <laughs> เป็นสินค้าตัวแรกของ Hoxsey แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนนะคะ เพราะว่าอ่อนโยนมากๆ แล้วตัวสาหร่ายสีรุ้งเนี่ยช่วยเรื่องลดรอยดำได้อย่างเห็นชัดเจนเลยนะคะ ไปลองดูกันได้นะ และก่อนนอนเดี๋ยวเราจะมามาร์กหน้ากันนะคะ และนี่ก็คือที่มาร์กหน้าตัวโปรดของจีซูนะคะ มันคือ Mask of Magnanimity นะคะของ Lush เขาจะปาดรอบเดียวนะคะ จะได้แบบไม่เปื้อนในนี้มากเนาะ รีบนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเที่ยงคืนละ <laughs> เดี๋ยวเราจะไม่ได้ beauty sleep ของเรานะคะ มาร์คตัวนี้เหมือนมันจะ scrub ผิวได้ด้วยนะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นแบบเม็ดๆแต่มันเย็นหน้า ชอบเราชอบมาร์คที่แบบเย็นๆหน้ามากๆเลย ตอนนี้เหมือนผักเลยนะคะ <laughs> เขียวมากอ่ะแล้วก็เจนนี่นะคะจะมี emergency lip balm zone นะคะอ่ะหลักๆคือเจนนี่ชอบทาลิปบาล์มนะคะ ก็จะมีไว้ข้างเตียงเนาะแล้วก็ จะมาทาลิปบาล์มกัน ซึ่งวันนั้นก็เป็นคนหนึ่งที่ ปากแตกมากๆอะแบบไม่ทาลิปบาล์มไม่ได้เพราะว่าอยู่ไม่ได้เลย ไม่ใช่อยู่ไม่ได้มันจะทาลิปไม่ได้อะแบบทาลิปไม่ติดเลยถ้าไม่มีลิปบาล์มอะฮอลแลนด์ก็เลยแบบ มีลิปบาล์มในทุกกระเป๋านะคะ มีอยู่ทุกที่นะคะ จริงๆเรารู้สึกว่าเราควรแบบ มาถึงคอปะ ไม่เคยเลยในชีวิตแต่ว่าน่าสนใจมาก peak มากก็คือ เก็บของเก็บกล้องเก็บไฟ ล้างหน้าถอดคอนแทคเลนส์พอล้างหน้าเสร็จก็โอเคทาสกินแคร์แล้วคิดได้ว่า เฮ้ย เรายังเหลือ trick อีกอันนึงนะคะ จากลิซ่า BlackPink นะคะ ที่แบบ ต้องบอกในวันนี้นะคะ ก็คือลิซ่าจะให้ความสำคัญกับมอยเจอไรเซอร์มาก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 เลยนะคะ เพราะว่าลิซ่ามีผิวแห้งนะคะ ฉะนั้นลิซ่าจะให้ความสำคัญกับมอยเจอไรเซอร์และลิซ่าก็จะนวดมอยเจอไรเซอร์เข้าไปในผิวเลยนะคะ รู้สึกว่าลิซ่าจะชอบนวดหน้า แบบลิซ่ามีเครื่องนวดหน้าเลยนะ ทามอยเจอไรเซอร์ ไปนะคะ <laughs> เมื่อกี้แบบเรียกว่าปิดกองก็ได้ก็คือแบบว่าเก็บไฟเก็บกล้องเก็บทุกอย่างแล้วก็แบบว่าฉันจะลืมเทคนิคของลิซ่าไม่ได้เพราะแลนจะชอบใช้ตรงนี้นวดตรงนี้ เพื่อลดเหนียงนะคะ มัน work นะมัน work นะโอเค โอเค ไปนอนจริงๆแล้วทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ค่ะฮัลโหลวันที่2นะคะทุกคนสภาพ <laughs> ที่มาร์กหน้านี้แบบมันไม่ตรงหน้าเลยอะฮอลแลนด์ก็มาร์กหน้าด้วย mask sheet เลยนะคะโอ้ใช่จะบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่ามาร์กหน้าที่เราซื้อตามพี่จีซูอ่ะอันที่เป็นแมกนามินที่อ่ะคือแบบชอบมากมากมากก็คือชอบมากพอล้างเสร็จแล้วหน้าแบบหน้ารู้สึกแบบลื่นๆ รู้สึกแบบว่าเนียนๆ แบบนุ่มๆ แบบชอบมาก แต่ว่าหน้าไม่มันนะ คือบางทีเวลาฮอลแลนด์ใช้แบบครีมอะพอแบบล้างออกมาแล้วหน้าจะแบบมันๆ แล้วฮอลแลนด์ไม่ค่อยชอบ feel นั้นเท่าไหร่ที่แบบโอเคมันชุ่มชื้นแต่แบบมันมันๆฮอลแลนด์ไม่ค่อยชอบแต่อันนี้มันชุ่มชื้นแต่แบบมันไม่มันอะแบบ ชอบมาก เข้าใจแล้วทำไมหลายๆคนชอบมาร์กตัวนั้น เมื่อวานที่เราไปซื้อของกันฮอลแลนด์ก็ไปวิลล่ามาด้วยแล้วก็เจอน้ำผลไม้นะคะ ซึ่งอันนี้มีแครอทเสาวรสบีทรูทนะคะ มันก็ฟังดูดีท็อกนะ เราก็จะดื่มอันนี้ตอนเช้ากันนะคะ นี่ทุกคนภูมิใจนำเสนอ หลอดไม้ไผ่เป็น bamboo นะคะ รักโลกปะ กินไปกินมารสชาติเหมือนมะเขือเทศตอนแรกๆมันแบบเหม็นบีทรูทนิดนึงแต่ว่ากินไปเรื่อยๆก็โอเคอ้อจะบอกว่าอันนี้ไม่ได้เติมน้ำตาลนะคะ เป็นการเริ่มต้นวันที่ดีมาก อ้อวันนี้พี่จูนี่จอมแก่นนะคะ ชวนฮอลแลนด์ไป vlog ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาพี่จูนี่กันตอนเย็นนะคะ คิดถึงมากไม่ได้เจอพี่เขานานมาก สวัสดีตอนนี้อยู่กับพี่จูนะคะจูนี่จอมแก่นนะคะ เราต้องมีท่าของพี่เขาให้พี่จูพูดนะหนึ่งสอง
เอาเราเอ๊ะไปพอเปิดช่องเราคือแล้วอะไร
เอา
ตอนนี้กับเราช่องจูดี้จอมแก่น
จริงๆ
นี่
ก็อย่าลืมไปรอดูคลิปที่ช่องพี่จูได้นะคะว่าพวกเรามาเล่น longboard กันด้วยค่ะ เล่นแบบไม่ธรรมดาด้วยนะเอานี่
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาทุกคน
บอกเลยว่าไม่ธรรมดา รอดูนะคะทุกคนฮัลโหลถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนฮอลแลนด์ก็อาบน้ำแล้วก็ เช็ดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ double cleanse แบบว่า cleansing ปุ้มๆ เพราะว่าวันนี้เหงื่อเยอะมาก วันนี้เหนื่อยมากนะคะ ไปเล่นบอร์ดกับพี่จูนี่มาก็คือเหงื่อแบบ สาดมากๆ แต่ว่าสนุกมากเลย เราจะมามาร์กหน้ากัน ตอนแรกอะคือเหอะมาร์กที่เพิ่งซื้อมาไอตัวแมกนามินทีอะชอบมากเลย ตอนแรกก็ว่าจะใช้เพราะว่าเห่อะไงเพิ่งซื้อแต่ว่าก็ได้หันกลับไปเจอน้องตัวนี้นะคะ Honey Mask ที่ฮอลแลนด์ซื้อไว้ หลักๆก็คือกลัวน้องน้อยใจก็เลยหยิบน้องมาใช้หน่อย Honey Mask นะคะ จริงๆ นี่ไม่ได้พูดแบบอุ้ยเดี๋ยวกลัวน้องเสียใจเลยไม่ไม่ไม่คือพูดจริงว่ากลัวน้องน้อยใจ เพราะว่าเราอะพอซื้อมาร์กอะไรใหม่ๆมันก็คือลืมน้องลืมน้องเลยแต่ก็น่าค่ะตัวนี้ชุ่มชื้นมาก happy ซึ่งน้องจะเลอะเทอะนิดนึง เพราะว่าน้องค่อนข้างจะแบบเหลวๆนะคะ คือมีความหน้าเหลืองมาก เมื่อวานเราเป็นมนุษย์หน้าเขียว วันนี้เราเป็นมนุษย์หน้าเหลือง จะบอกว่ามาร์กตัวนี้ฮอลแลนด์ทาทับคิ้วไปเลยเพราะรู้สึกว่าแบบน้องช่วยบำรุงคิ้วอะ โอเคล้างหน้ามาแล้วปุ้งๆก็คือ หน้าชุ่มชื้นมาก วันนี้ไม่ลืมแล้ว เราจะมานวดมอยเจอไรเซอร์เข้าหน้ากันนะคะ ก่อนอื่นเลยเซรั่ม Hoxsey ค่ะ เซรั่ม booster สลายสีรุ้งของ Hoxsey นะคะ อยากให้ลองตัวนี้มากที่สุดแล้วก็คือช่วยแก้หน้าโทรมได้ดีมากตื่นเช้ามาคือแบบ bling อะนี่เนื้อเซรั่มจะแบบเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ ครีมของเรานะคะ เราจะ นวดให้แบบว่าซึมสู่หน้าเอ้ยจะว่าไปเรามีกัวชัวมันชื่ออะไรอะกัวชัวกัวชัว กัวชัว แป๊บนึงไปหยิบมาให้ดูไม่รู้มันเรียกอะไร นี่เลยค่ะของ Glossom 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 is it Glossom นะคะ อ่ะเราก็จะมีความแบบตัวเนี้ยกระชับหน้าได้ดีจริงๆนะเออจริง แบบไม่รู้เหมือนกันเขาก็มีแบบดีเบตออกมาว่าแบบเฮ้ยมันไม่ work เว้ยอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าเฮ้ยมัน work อยู่นะควรไปหา tutorial ใน YouTube ดูกันได้ work ทำตามไปเลย ก็วันนี้ฮอลแลนด์จะใช้ sleeping mask นะคะ สักนิดนึง ใส่ไปเลยฟึ้งไปนอนแล้วค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา ตบมือยังไม่เที่ยงคืนค่ะ ตอนนี้5 ทุ่มครึ่งนะคะ <laughs> อีกครึ่งชั่วโมง บ๊ายบาย ไปนอนแล้วฝันดีค่ะ สวัสดีวันที่ 3 นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ อยากเล่าว่าเมื่อเช้าฮอลแลนด์ลงไปข้างล่างแบบหน้าสดเลย แล้วเจอคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าไปทำอะไรมาหน้าใสขึ้นนะฮอลแลนด์แบบ BlackPink Care Routine ค่ะฮอลแลนด์ใช้มาสก์ตัวนี้นะคะ วันนี้ดาดานเซสกาเซนเทล่าของ Skin 104 นะคะ เป็นครั้งแรกที่ใช้แล้วคือเปิดมาตกใจมากเพราะแบบมันเหลืองมาก แต่ว่ามันรู้สึกดีมากเลยอะ แล้วก็นี่ค่ะน้ำ Detox ของเรานะคะ ก็หยิบมาจากวิลล่าเช่นกัน <laughs> อันนี้เป็นน้ำแอปเปิลเขียวผสมกีวีนะคะ เหมือนมีฝรั่งอยู่ข้างใน แต่ว่ามันเป็นแอปเปิลเขียวกับกีวีเลยนะ โอเค อร่อย จะบอกว่าวันนี้ฮอลแลนด์ไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่ว่า พูดแล้วจะร้องไห้ <laughs> มีทำ proposal ส่งอาจารย์นะคะ ทุกคนฮอลแลนด์จะเปิดเทอมแล้ว แล้วฮอลแลนด์ก็จะเป็นแบบปี 4แล้วอะ ทุกคนเหนื่อยแล้ว <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งเลย ก็ฮอลแลนด์จะมีน้ำวางไว้ข้างตัวนะคะ จะได้ดื่มน้ำ ได้ เยอะๆเนาะค่ะ เนาะค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนฮอลแลนด์ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้จนกว่าจะเสร็จเลยนะคะ แล้วก็อาจจะออกไปทานข้าว มั้ง ถ้าเสร็จนะ ถ้าเสร็จทัน ถ้าเสร็จทัน เสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็คือเดี๋ยวฮอลแลนด์อาจจะไปวิ่งนะคะ แต่ว่าฮอลแลนด์แต่งหน้าไว้ก็เลยไม่ชอบออกกำลังกายโดยที่แบบมีเครื่องสำอางอยู่บนหน้าก็เลยเดี๋ยวจะ ล้างหน้าให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปวิ่งแล้วค่อยกลับมามาร์กหน้าเนาะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนแต่ฮอลแลนด์แต่งหน้าเพราะว่าฮอลแลนด์มีถ่ายแบบว่างานเล็กน้อยนะคะ ถ้าฮอลแลนด์แต่งหน้าเบาๆฮอลแลนด์จะใช้แค่ micellar water นะคะ แต่รู้สึกผิวดีขึ้นนะเนี่ย นี่คือหน้าที่เช็ดแล้ว สบู่สลายสีรุ้งฮอกซี่ค่ะ วันนี้คือใส่เสื้อตัวใหญ่มากเลย ตาดาก็ปิดท้ายด้วยมาสก์ตัวนี้นะคะ เอาจริงๆชอบมากทั้งหมดกระปุกนี้จะไปซื้อมาเพิ่มนะคะตอนแรกน่ะลองที่มาสก์หน้าของลัสมา2สูตรแล้วแล้วก็แบบ ไม่ได้ชอบขนาดนั้นน่ะ พอลองใช้นี้แล้วคือแบบชอบชอบมากอ่ะปิดท้ายด้วยการทาลิปบาล์มแล้วกันนะคะ อ๋อใช่ทุกคน ตายแล้วลืมอวดชุดนอน <laughs> น่ารักไหมน้องเอพีชนะคะ นี่จึงนี่ก็เลยใส่ที่คาดผมพีชนะเนี่ย ก็เดี๋ยวพอมาร์กหน้าเสร็จลงมอยเจอไรเซอร์นวดหน้าว่ากันไป แล้วก็เดี๋ยวฮอลแลนด์จะนอนค่ะ วันนี้เราต้องนอน4 ทุ่มให้ได้ ให้ได้จริงๆ ฉันว่าฉันทำได้ เพราะว่าตอนนี้มัน3 ทุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮอลแลนด์จะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าผ่านมา3วันแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวขอจบวันนี้ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าคลิปน่าจะยาวมากเลยเนี่ย เหมือนเราตัดบ๊อบเลยอะ <laughs> โอเคเข้าเรื่องก็ hello ทุกคนวันนี้ฮอลแลนด์จะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าที่ผ่านมา 3 วันเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกต้องบอกเลยว่าตื่นมาทุกเช้ารู้สึกว่าหน้านุ่มมาก น่าจะนุ่มๆเลยอะอีกข้อนึงที่ฮอลแลนด์เห็นได้ชัดมากๆเลยนะ คือฮอลแลนด์อะปกติจะพกแป้งพัฟเอาไว้แบบ touch up ระหว่างวันใช่ไหมแล้วทุกครั้งที่เรา touch up อะน่าจะมีความยังไม่เป็นคราบนะแต่จะดูแห้งๆอะความรู้สึกก็คือรู้สึกแห้งแล้วก็หน้าก็ดูแห้งๆแต่ตั้งแต่วันที่2อะรู้สึกว่าพอเรา touch up อะคือหน้าเนียนน่าจะเป็นเพราะว่าแบบความชุ่มชื้นที่มากขึ้น ส่วนเรื่องนอน 10 ชั่วโมงฮอลแลนด์ทำไม่ได้นะคะทุกคนฮอลแลนด์นอนวันแรกอะ10 ชั่วโมงแต่ว่า 2 วันหลังก็ไม่ได้ 10 ชั่วโมงอย่างเช่นเมื่อคืนก็คือฮอลแลนด์ก็คือนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่แล้วก็ต้องตื่นเช้ามา present งานนะคะก็เลย ยังไม่ได้ beauty sleep แบบเต็มๆขนาดนั้นคือได้นอนแหละ8 ชั่วโมงแต่ว่า 10 ชั่วโมงอะยังทำไม่ได้นะคะทำได้แค่วันแรกนะคะตัวเองอาจจะยังไม่เห็นความแตกต่างตรงนี้แต่ว่าถ้าทำได้ฮอลแลนด์ว่าเห็นความแตกต่างแน่นอนอันนี้คือต้องบอกทุกคนไว้ก่อนเลยเพราะฮอลแลนด์รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเรื่องการนอนเป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่ว่าแบบฮอลแลนด์พยายามแล้วจริงๆทุกคนฮอลแลนด์พยายามแล้วส่วนเรื่องที่คิดว่าช่วยที่สุดอาจจะไม่ได้ช่วยที่สุดแต่ว่าเป็นอะไรที่แตกต่างจาก routine เดิมๆของฮอลแลนด์นะคะเพราะว่าเหมือนเรื่องใส่ใจกับการล้างหน้า clean หน้าดื่มน้ำ lip balm มอยเจอไรเซอร์นวดหน้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ฮอลแลนด์ก็ทำอยู่แล้วนะคะแต่ว่าที่แตกต่างจาก routine ของฮอลแลนด์เลยคือการมาสก์หน้า2 ครั้งต่อวันแล้วก็ติดกันด้วยนะปกติฮอลแลนด์ไม่เคยมาสก์หน้าติดกันขนาดนี้เลยแล้วก็ดื่มน้ำดีท็อกซ์นะคะอันนี้เป็น2อย่างที่แตกต่างแล้วเราก็เห็นความต่างจากผิวเราเลยนะคะจาก2 step นี้ที่เพิ่มเข้ามาใน routine ของเรานะคะอย่างเรื่องมาสก์หน้าฮอลแลนด์ว่าแบบช่วยแน่ๆนะคะเพราะว่าฮอลแลนด์หน้าชุ่มชื้นขึ้นเยอะมากๆๆส่วนดื่มน้ำดีท็อกซ์ตอนนี้ฮอลแลนด์ก็ชอบนะเรารู้สึกว่าการขับถ่ายอะไรก็ดีขึ้นแล้วก็เหมือนพอดื่มเป็นอย่างแรกรู้สึกแบบรู้สึก fresh มากอะรู้สึกดีมากๆเลยก็สรุปอยากจะบอกทุกคนว่าทั้งหมดที่ทำมานะคะทำตามกันได้เลยนะคะใช้เป็น routine ประจำวันได้เลยนะคะเพราะอย่างเมื่อเช้าฮอลแลนด์ก็เพิ่งมาสก์หน้ามานะคะเพราะรู้สึกว่าแบบจากที่เราทำมา3วันรู้สึกว่าเฮ้ย work สำหรับเรารู้สึก work มากแล้วก็เตรียมปั่นผักข้างล่างแล้วก็คือแบบจะดื่มน้ำดีท็อกตอนเช้าก็ไปทำกันได้นะคะทุกคนหรือว่าใครมีแบบเทคนิคอะไรดีๆไงก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะคะใครอยากให้ฮอลแลนด์ทำคลิปดูแล beauty routine ตามใครอีกก็คอมเมนต์ลงข้างล่างได้เหมือนกันนะคะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย